สวัสดีจ้าแฟนครับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ มา ยายสิพาหากินหาอยากเด้อจ้า
สวัสดีครับ
ถ้าเบิ่งวันนี้พี่น้องรุ่นเบิ่งยายสิมาหาหยังจ้า
ไปพี่น้องมา
ไป ยายจาไมก้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด ติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อไปไปลุ้นเบิ่งยายสิมาหา งัดทั้งงัด งัดทั้งงัดเด้อพี่น้องเด้ออืม มื้อนี้ ไปงัด มางัดเด้อจ้าเด้อให้ตาทองงัดเบิ่งทีละพี่น้อง เออ บ่ได้เข้าโคเข้าป่าดอกเด้อจ้าเด้อ ปอดหน่อไม้ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ขึ้นยาว <laughs> พี่น้องเห็นบ่ จังได
จังได
โอ้ยพี่น้องนั่น เห็นบ่ยาวแห้งพี่น้องเปิด อืม
แกะน้ำแล้วพี่น้อง
เห็นบ่เห็ดเอาไป สับไปไว้ทำ ตุ่มถ้าแจวกินเนาะจ้าเนาะ เอาเท่าเบิ่งงัดทั้งงัดเบิ่งบึดบึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำ
โอ้ย บึดบ่ใครได้ดอกพี่น้อง
<laughs> เป็นหยังจะบึดบ่ใครได้เท่า
แซว
มาพี่น้องมาอุ่นมึกบาด พี่น้องนี่ มามาบาดนี้ เออ เอา เบิ่ง เขาโคเขาป่าก็หาเห็ดก็ได้พอแกงเนาะพี่น้องเนาะก็หาปลาลอกใกล้ๆบ่ได้ไปใกล้ คือหมู่เพิ่นก็ได้ไปใกล้ก็สิได้เห็ดปวกอยู่
โอ้ยเฮ็ดกระบวนง่ายหลายดอกพี่น้อง
เออจังไดกะ เบิ่งยายนี่เด้อแฟนครับ อืมสุผู้สุคน อ๋อ เออ
เบิ่งที่แรกพี่น้องมันเขาไปสอด
เออเบิ่งทีล่ะ
มัน มีสีได้
เออ ยายเมื่อแต่ไปกรุงเทพแล้วบ่มีคนซับ
มีคนหูปอกคือยาก
เออ กลับมาแล้วยายกลับมาให้ ทำธุระในงานเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องกัน เออ เห็นบ่พี่น้องเนาะ ยาวอีหลี
ตัดออกก่อน
ตัดออกให้
จังสิซับ จังสิซับบัดนี้
ออกเป็นแป้นจังสับงัดทางงัดเนาะพี่น้องเนาะ นั่นเจ้าตัวนี้หน่อยแน่ๆมันนั่น หาก่อนเมื่อเลยนอ เนี่ยเขาเอิ้นไม่นางแหนงนี่นอนี่
เด้อพี่น้องเด้อ
เปิดเนาะ มันออกดีพี่น้องหามันออกบ่อ้วนเนาะเฒ่า คือจะมันบ่อ้วน
มันก็ว่ายไปไม่ได้เนาะตัวอ้วน
เนาะ แมน ตัวอ้วนก็จับไปหมดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่เท่านี้เอาตัวนี้ก่อนนี่ นี่เออนั่น นี่ ไอ้ น้ำล่ะ <laughs> เออนั่นพี่น้อง ต้มแจ่วโอ้ยแต่ทอง ตัวไอ้เขายายบ่มีแขว
โยนเลยเด้ออื้อ
ของแป้นเนี่ยออกใหม่ เนาะพี่น้องเนาะ
ว้าว
เออ
หักเลยได้พี่น้อง
เอาพี่น้องอือ เออนั่น
ออกไปทางไหนเอาไปได้ดอก
ทำ อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถางออกนำ เห็ดเป็นแป้งมันจะออกได้ง่าย เออ นี่พี่น้อง เห็นบ่ กำลังเต็มอยู่นี่พี่น้องมามามา
อืม
อ๋อพี่น้องลงไปละอืออือ เห็นบ่พี่น้องน่ะหนึ่งนอมองนี้ โอ้ยหลายนออยู่ อืม เออ
อือ
ช่วงนี้ไปหาเฮ็ดบ่ได้เนาะเฒ่าไปได้หมู่ว่านี่ได้พอแกงเนาะเฒ่าเนาะ เฮ็ดบ่ไข่ออกในแถวบ้านเนาะเฒ่าเนาะ
จ้า
เฮ็ดบ่ไข่ออกเด้อจ้า ยายก็สิให้ เบิ่งซับหน่อไม้อีเลยจ้า <laughs>
หาหน่อไม้หน่อหยังไปเถอะพี่น้องเอ้ย
เออ หน่อไม้ ก้อนนี้เลี้ยง ตะทอง กินแต่ก้อนนี้เองเนาะพี่น้องเนาะ อืม
เศร้าศพเศร้าปากแล้วพี่น้องเอ้ย
มาเด้อเมาในยายสุผู้สุคนเด้อยามหน่อไม้กับหน่อไม้เด้อเนาะพี่น้องเนาะ หาตามฤดูกาลไปสั่นเลยเนาะพี่น้อง <laughs> หายามหลุมหาตามฤดูกาลหาหยังกะ อันนี้หาไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่หาก็บ่ได้กิน
เด้อพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย
พี่น้องเด้อ เดี๋ยวมันเข้าไปจะได้
เออ อืม
ลงไม่ได้เลยโอ้ขึ้นไป บาดที่นี่ สองนอเลย
นะ
สามนอเลย
เอาบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อขึ้นสูงล่ะตัวนั้น
เขาไปน้ำก่อมัน
อ่ะอยู่ในน้ำ กบปีนี้ก็เลี้ยงก็บ่ได้กินได้ยากดอกพี่น้อง ตายหมดกบมันเป็นหยังดอกมันห่อน นี่พี่น้องนี่ ออกงามๆอยู่ แกก็จะไปปอกไปต้มถ้ากินเนาะพี่น้องเนาะ เออ
เออ
อืม แป้นเอือตื่นแล้วพี่น้อง
ให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อ
นี่
อืม เอา
นี่ หลายนออยู่โอ้ยนอจอยคือเจ้าของนะเฒ่า
อุ้ยก็คนเหี่ยวเนาะ
<laughs> งวดนี้มีแต่นอจอยๆหน่อยๆเนาะพี่น้อง
โอ้ย พี่น้องเนาะ
เสียงนก
เสียงนกเสียงกัน
เสียงนกบ่นี่ อืม
นกเถียงกันพี่น้อง
ใส่ไปปอกไปหยัง เนาะพี่น้องเนาะ มาแพทย์ครับจุผู้ทุกคนเบาในยายเด้อ อืม <laughs>
ยายหัวหล่อดีแท้
อืม ยายมัวแต่ไป
ไปใส่ยาย
ตาทองก็ ยายก็ไปทำธุระเลยเนาะ
นะ
กลับมาแล้วไปทำธุระไปซอย พี่น้อง มาก็ นอมันก็ใหญ่ก็ยาว จังซี่แหละมันก็ไปเฮ็ดสม เฮ็ดหยังแซ่บดีเนาะจ้าเนาะ ไปปอก
อู้เบ้าแล้วพี่น้องปะ
ไปเฮือนเฮา <laughs> โอ้ยต้นกล้วยใหญ่ลมจ่อย สวัสดีจ้า ยายมาปอกเนาะพี่น้องเนาะซับมาแล้วก็มาปอกมาเฮ็ดไปทักกินเนาะจ้าเนาะ
กินเห็ดกินแซ่บๆนะ
<laughs> เจ็บตัวบ่เจ็บมันก็อ่อนดีเนาะพี่น้อง เห็นบ่ เจ้าเฮ็ดแล้วจะได้กินละเท่านี้
ต้มเป็นนอไว้เลยก็ได้
เออ เฮ็ดเป็นหน่อไว้
ต้มเป็นนอเลย
เอาสิเฮ็ดใส่อันนี้ไว้ถ้าเสียดเสียเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดไว้ แม่น้องจังซี่ได้งามๆเนาะพี่น้อง ยายก็สิ เฮ็ดไว้ ใส่ถุงแบบมื้อเพิ่นเลยสิกินหลายๆมื้อหลายๆโดนๆเนาะจ้าเนาะ มาทีละมาปอกซอยกันทีละเท้า อืม มาเฮ็ดซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีครับ ยายทอง เฮ็ดต่อแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
ว่าสิให้ยายเฮ็ดคนเดียวก็คือแบบ กระเทือนอยู่เรื่อยๆอยู่
ซอยกันแล้วนะเท้า อืม นี่ยายจะไปต้มเป็นนองสีได้จ้าเด้อนี่ ต้มแล้วก็ใส่ถุงนี่ กินบ่เป็นนองนองงามๆเลย งามดี กินด่วนๆ พี่น้อง คือบ่บ่บ่ติ
เฮ็ดนำก็ฮ้องให้นำ
อุ้ย
แล้วผู้ใดตีผู้ใดฆ่า
อีปมแถวบ้านเฮาบ่มีเนาะเฒ่าเนาะ
มีอยู่แต่บ่หลาย
น่ะมันมันปีนี้มันห่างไหมพี่น้องแถว แถวบ้าน อีโปมอีหยังคือกันเฮ็ดก็คือกันเนาะเฒ่า เออ
บ่ใดมันก็สิห่างมันคือเก่าล่ะพี่น้อง
เออเนาะช่วงนี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เพราะว่าคนเพิ่นหาหลาย
สีชีวิตบ้านเราหากินหายาก <laughs> โอ้ยนี่พี่น้อง ปอกนี่ถนัดไผถนัดมันเนาะจ้าเนาะ ยายก็ตาท้องปอกจังซี่ หมูเพิ่นปาด พี่น้อง อืม
ตาปอกได้หกหน่อยายปอกได้หน่อเดียว
เฮ้ย อืม พี่น้อง
ยาตัวไปจ่อย
เดี๋ยวก็สิ เอาออกแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ อืม
หวี นั่น
หัก
สิไปจ่อยครึ่งหนึ่งบ่
นี่ งอแบบนี้เลยมันเสพเนาะพี่น้อง นอนนี่นอนจังซี่ ตกเสียนเสียนเฮ้ย กินด้น
พันทิ้งน้ำ
งามดีเนาะพี่น้องเนาะ งามดี
เอาอีกบ่ เอาอีกบ่เนาะ เดี๋ยวกูก็อ่านแล้วอีก
แล้วบัดนี้บ่ต้องขึ้นให้บ่ต้องให้ขึ้นใหญ่เด้อเฒ่าเอ้ย มันสิเศร้าออกแล้วบ่
พวกตุ่มๆหน่อยๆเอาเลย
เพราะว่ามันสิเศร้าออกแล้วเลยเฒ่ามันมัน
บ่ซ้อดอกน้ำ
นะโอ้มันมีน้ำมันอยู่ในอันนี้เนาะ แม่นมันอยู่ในหนองน้ำเนาะพี่น้อง อืม มันดอกบ่ใหญ่ทุกอันนี้มันดอกพุ่น
อันนี้บ่ใหญ่พี่น้อง
มันยอดบ่ใหญ่คือชุดก่อนเนาะเฒ่าเนาะ อืมตัวนี้ก็ยอดจะมีเลยมันงามเนาะพี่น้อง
คือโต
จะมีเลยมันงาม เออ คลิปน้องใหม่เลยจักมือหลังจากยายจะคลิปหยังเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> หาหยังก็ยากช่วงนี้เนาะพี่น้อง
สิพายายย่าง กระแท่เขา
เนี่ย ยางเลาะกระแท
อืม จักมือ
<laughs> ยังเลาะหาหยังล่ะเฒ่า
ตอน โอ้ยจักสิไปหาหยังบ่ทันหูย่างเลาะกระแท่ก็หยังไปซั่นล่ะพี่น้อง
เออ เออ
บ่ได้เข้าโคกเด้ก็ย่างเลาะกระแท่ตั่ว
มันแห้งแล้งอะฝนเนาะเฒ่าเนาะในบ้านเฮาเดะนี่ ฝนมันก็บ่ตก
ฝนบ่ตก สองสามมื้อนี้
ไปหาเห็ดก็ย่างจนเมื่อยอาจอะ
แห้งเลยได้พี่น้อง แห้งเลยได้พี่น้อง
อืม หาเห็ดก็ย่างจนเมื่อยเอเล่จะค่อยพอเนาะพี่น้อง ในบ้านอันนี้บ้านเฮามันบ่ไขออกดงมันก็บ่ไขใหญ่เนาะ
โอ้ยบ้านอื่นก็สิหมดคือเก่าล่ะพี่น้อง
อืม นะ
ก็ถึงเวลาเพิ่นเซาออกคือกันเนาะ
แม่น
บัดเพิ่นออกหมดปีจั่งใด โทษจริงดี
อืมเฮ็ดตามหาตามฤดูกาลไปซั่นแหล้วเนาะพี่น้อง จั่งใดก็
ก็จั่งในน้ำมีปลาในนา
เป็นกำลังใจให้ยาย
ในนามีข้าวนั่นแหละพี่น้อง
โอ้พูดด้วยใจจริงเลยสิกำลังใจให้ยายสุผู้สุคนได้ยายเฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆก็เบิ่งยายตลอด
มันก็แบบเดียวกันนั่นล่ะ มันก็คือกันล่ะ
ยายเฒ่าแล้ว <laughs> เฮ็ดนำก็ลงหน้าลงหลังเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ งามอยู่ ยายก็เฮ็ดให้เห็นเท่านี้แหละ <laughs> ตัวนี้ยายก็จะเอาไป นึ่งไว้ นึ่งใส่ถุงย่างไว้แล้วเฮาก็สิได้ไป แกงกับสุกกินด้นๆเนาะจ้าเนาะ ยายก็สิจบคลิป
ปอกหน่อไม้
ปอกหน่อไม้สับหน่อไม้งัดทั้งงัด งัดทั้งงัดดิเนาะ
เฮ้
กระสอบคลิปยายคลิปนี้ก็ ขอเป็นกำลังใจให้ยายทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าเด้อถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้าสวัสดีจ้ารักนะทุกคนจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเด้อจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
จุ๊บจุ๊บ
ปอก
สู้
ปอกหน่อไม้
สู้ไปด้วยกันเด้อจ้าเด้อ